สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางนุชสรินทร์สุดเอื้อม โรงเรียนวัดพวงแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สัตว์และประเภทของสัตว์นะคะ ความหลากหลายของสัตว์และการจัดจำแนก โดยเราจะแบ่งประเภทของสัตว์ออกเป็น สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ ความหลากหลายของสัตว์และการจัดจำแนกนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะมีลักษณะเฉพาะและมีความแตกต่างกันไป เป็นผลมาจากวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ให้มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม จนทำให้เกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น ความหลากหลายของแมวนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าแมวนะคะจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างเช่น สายพันธุ์เมนคูนนะคะ เบอร์แมน วิเชียรมาศค่ะ การจัดจำแนกสัตว์นะคะ โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจัดจำแนก แบ่งออกได้เป็น 1. สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัว และไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ 2. สัตว์มีกระดูกสันหลัง คือ สัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัว และมีกระดูกสันหลังค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ครูมีเพลงมาให้นักเรียนฟังหนึ่งเพลงค่ะ ชื่อเพลงจำแนกสัตว์ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
พวกสัตว์นั้นมีมากมายจำแนกได้ตามที่อยู่อาศัย กุ้งหอยปูปลาต่างแหวกว่าย อยู่แม่น้ำใสและทั้งทะเล สัตว์บกช้างม้าวัวควายนกไก่กระต่ายลิงข้างหาเห กบเขียดอึ่งอ่างไม่โยเย ทั้งบกน้ำปนเปอยู่พร้อมกัน พวกสัตว์นั้นมีมากมายจำแนกได้ตามที่อยู่อาศัย กุ้งหอยปูปลาต่างแหวกว่าย อยู่แม่น้ำใสและทั้งทะเล สัตว์บกช้างม้าวัวควายนกไก่กระต่ายลิงข้างหาเห กบเขียดอึ่งอ่างไม่โยเย ทั้งบกน้ำปนเปอยู่พร้อมกัน
สัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัว และมีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้นะคะ จัดเป็นสัตว์ชั้นสูง แบ่งออกเป็น 5 ประเภทคือ 1. ปลานะคะ เป็นสัตว์ที่หายใจด้วยเหงือกนะคะ มีครีบนะคะ ใช้ครีบในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ และทรงตัวด้วยนะคะ มีเส้นข้างตัวเป็นส่วนรับความรู้สึกสั่นสะเทือนนะคะ ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิดคือ ปลากระดูกอ่อนนะคะ ก็คือปลาที่มีเกล็ดขนาดเล็กมากนะคะ ลักษณะคล้ายฟัน ตรงปลายของเกล็ดเป็นหนามยื่นไปทางท้ายของลำตัว มีกระดูกเป็นกระดูกอ่อนตลอดชีวิตนะคะ เช่น ฉลาม กระเบน ปลากระดูกแข็งนะคะ ก็คือปลาส่วนใหญ่ที่มีเกล็ดลักษณะแบนเรียงซ้อนกัน คล้ายกับการวางกระเบื้องมุงหลังคาบ้าน มีกระดูกเป็นกระดูกแข็ง มีทั้งครีบเดี่ยวและครีบคู่ เช่น ปลานิล ปลาตะเพียนค่ะ 2. สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์วางไข่ในน้ำนะคะ ตัวอ่อนจะหายใจด้วยเหงือก เมื่อโตเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและผิวหนัง เพาะอยู่บนบก ผิวหนังเปียกชื้น ไม่มีเกล็ด เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะ เช่น กบ เขียด คางคก ปาด อึ่งอ่าง 3. สัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์ที่ส่วนมากดำรงชีวิตอยู่บนพื้นดินค่ะ วางไข่บนบก ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดปกคลุม หายใจด้วยปอดตลอดชีวิต และเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ พวกที่อาศัยอยู่บนบก เช่น กิ้งก่า จิ้งเหลน จิ้งจก แย้ และพวกที่อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะ เช่น เต่า จระเข้ค่ะ 4. สัตว์ปีกนะคะ เป็นสัตว์เลือดอุ่น มีขนเป็นแผงปกคลุมตัว ขาคู่หน้าพัฒนาเป็นปีก ปากเป็นจะงอยค่ะ หายใจด้วยปอด มีถุงลมช่วยหายใจและระบายความร้อน ไม่มีกระเพาะปัสสาวะ ออกลูกเป็นไข่ ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม เช่น ไก่ เป็ด ห่าน นก สัตว์ปีกที่สามารถบินได้ เช่น นกอินทรี นกเขาค่ะ สัตว์ปีกที่บินไม่ได้นะคะ เช่น นกกระจอกเทศ เพนกวิน นกกีวี นกอีมูค่ะ 5. สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ เพศเมียมีต่อมสร้างน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน หายใจด้วยปอด ผิวหนังเรียบ มีแขนและขาไม่เกิน2คู่ มีต่อมเหงื่อใต้ผิวหนัง มีขนเป็นเส้นปกคลุมตัว ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวค่ะ เช่น ช้าง มนุษย์ ม้า วัว หมี ลิง วาฬ โลมา ค้างคาวค่ะ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และความสมดุลของระบบนิเวศค่ะ เราทุกคนนะคะจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเพื่อความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบทดสอบนะคะเพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 สัตว์และประเภทของสัตว์ค่ะ ข้อที่1นะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังในข้อใดนะคะ จัดอยู่ในประเภทเดียวกันค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อใดสัมพันธ์กันระหว่างสัตว์และประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ ข้อที่3นะคะ สัตว์ข้อใดมีอุณหภูมิของร่างกายสามารถเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมได้ ข้อที่4 ถ้าใช้การเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเป็นเกณฑ์ สัตว์ข้อใดไม่เข้าพวกค่ะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ แผนภาพความคิด การจัดจำแนกประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์ข้อใดจัดจำแนกไม่ถูกต้องค่ะ